สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกครั้งนะครับในรายการ
Snake Snake Fish Fish
งูงูปลาปลาครับ
เย้
นี่
ตอนนี้เราก็มาถึงตู้ที่4กันแล้วค่ะนี่ตู้ข้างหลังูนี้
ใช่คือต้ใบนี้นะครับคราวที่แล้วเราเกริ่นไปแล้วนะว่าตู้นี้เราแยกอโลวาน่าตัวที่เป็นจ่าฝูงออกมานะครับนี่คือน้องเลส
แดง ใช่ ก็คือน้องอยู่คนเดียวมาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีปลาอีกหนึ่งสายพันธุ์เอามาเป็น
อืม
tank mate กับอโลวาน่าแดงตัวนี้
อืม
วันนี้ก็คือตอนปลากายครับ
Snake Snake Fish Fish.
งูงูปลาปลา
ปลากายอืม
นี่พราวรู้จักปลากายไหม
รู้จักที่เป็นอาหารแบบพวกทอดมันหรือว่าลูกชิ้นอะไรอย่างนี้
และตัว
อืม ไม่เคยเห็นเลย
ฮะ จริงไหมเนี่ย
จริงเคยใช่กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว ปลากายนอกจากดังในเรื่องอาหารนะครับยังเป็นปลาสวยงามได้ด้วย
อืม
ก่อนอื่นนะครับตามธรรมเนียมเราต้องมีแขกรับเชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับ
เชี่ยวชาญอืม
วันนี้สุดยอดเอ็กเพรสในเรื่องปลากายเลย
อุ้ย โอ้อยากเจอแล้ว
ขอเชิญแขกรับเชิญของเราครับ มาเลยมาเลยเลย
แล้ว
พูดจริงปะเนี่ย
หน้าตามั่นใจมาก
<laughs> รินเออริน
ลินนะครับแขกรับเชิญเราคือลิน
ชื่อลินค่ะ
ไอวันพีชนะครับ
ใช่
ทำไมเป็นผู้เชี่ยวชาญปลากายเพราะว่าสุรินนะครับทำอาหารอร่อยมากนะครับ
ไม่ได้เชี่ยวชาญแบบด้านวิชาการนะแต่แบบทำอาหารเฉย
อืม
นี่ทีมงานเราเคยชิมแล้วพาวเคยกินอาหารฝีมือสุรินไหม
อืม เคยกินขนมจีนแล้วค่ะอืมอร่อย
ส้มตำอีกอย่างนะครับสุดยอดนะครับเคยทำขายด้วยนะครับสุรินจะมาเป็นแขกรับเชิญปลากายมั่นใจไหม
ๆก็มันนะ
เฮ้ย
สุรินนะครับเคยมาออกงูงูปลาปลากับเราแล้วนะครับ
อ่าฮะ
อืม
ตอนแรกปลาฉลามหูดำก็มาแล้วโผล่มาแวบๆนะครับ
อืม
เป็นตากล้อง
ตอนอโลวาน่าไปเลือกซื้อกับเราเลยวันนี้สุรินจะมาทำอาหารจากปลากาย
อืม
เดี๋ยวเราตักปลากายขึ้นมาปุ๊บแล่เลย
บ้า
ไม่เอาได้ไหม
จริง
ไม่เอาบ้าปะเนี่ยสงสารมันน่ะ
ฮะ ไม่พี่อุตส่าห์ขุนมันตั้งแต่ตัวเท่านี้
ไม่เอาพี่บีนเผาก็ไม่เอานะ
ไม่เอา ตลาดสดก็มีไหมล่ะเผื่อบางตลาดอาจจะมี
แล้วถ้าไม่มีอ่ะ
อืม
ก็ต้องซื้อเนื้อแบบสำเร็จที่เขาขูดก็มาปรุงอาหารเอา
อ๋อเออใช่
อืม
ถ้างั้นถ้าไม่มีเธอก็ทำจากเนื้อ
ใช่
ก่อนเราไปตลาดนะครับเราก็มาดูปลากายกันก่อน
เอ้ยปลากายบ้านหนูเรียกปลาตองนะ
ปลาตองใช่ไหม
ใช่ไหมมันอันเดียวกันปะ
ใช่ปลากรายมันมีชื่อปลากรายปลาตองกายปลาตองลาว
อ๋อบ้านหนูติด
อืม
เดี๋ยวให้ดูว่าทำไมเขาเรียกปลากรายเพราะมันมี
ลาว
โอเค
ชนิดหนึ่งอะอยู่
แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงใช่แม่น้ำโขงถูกต้อง
ใช่
อืม
รอบนี้เราไม่มีถุงเพราะว่าปลากรายเป็นปลาที่ไม่ต้องใช้ออกซิเจนเขาใช้ฮุบอากาศ
ลูก
อืม
ใช่เราเตรียมใส่ถังไว้นะครับ เราตักตัวแรกก่อนตัว
เจ๋งอ่ะ
อ่ะตัวไหน
ที่เตรียมไว้นะครับสุรินทร์ช่วยชีวิตเขาไว้นะครับเทปนี้น้ำอาจจะกระเด็นกระดอน
ไปช่วย โอเค
เยอะหน่อยนะครับ
ตัวนี้สุรินทร์ไปช่วยชีวิตเขาไว้ยังไงคะ
นี่มาแล้ว ก็ไม่งั้นเราเตรียมมาเพื่อทำลูกชิ้นไง
อ๋อ
ไม่พอหรอกตัวแค่นี้อ่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ไม่พอหรอก
ต้องตัวใหญ่กว่านี้เหรอ
อ๋อ อันนี้คือตัวเล็กอยู่ใช่ไหมสุรินทร์
เปลืองมากอ่ะเปลือง
ไม่ที่เธอแด้นี่ลายอย่างนี้ไหม
น่าจะอย่างเงี้ยที่มีจุดๆนิดนึงอะ
อืม
ตามตลาดตัวเนี้ยเขาจะขาวๆแล้วก็จุดนิดๆหน่อย
ใช่
อันนี้เป็นปลาสวยงามนะครับก็เลยเลือกแบบจุดเยอะๆมา
อืม
เอออันเนี้ยดูเยอะไป
อืม จุด
อันนี้คือปลากายเลยครับ
ปลากรายแบบปลา
ปลากาย
ใช่
กรายแท้ๆ
แท้ๆใช่ที่เธอบอกว่าตัวยังเล็กอยู่ถูกต้องเพราะมันสามารถใหญ่ได้ถึง1
original อย่างนี้เลย
เมตร
โอ้
เพราะว่าตอนที่แม่หนูหามาได้ในตัวเท่านี้
นี่
โห
อ๋อหามาจากแม่น้ำเหรอ
แม่ยกยอมามันมาจากน้ำโขงไง
อืม
ลักษณะก่อนนะครับเกล็ดเขามีเกล็ดนะไม่ใช่ปลาหนังเหมือนปลาดุกนะ
เขามีเกล็ดเหรอคะดู
ใช่
ใช่เป็น
ตรงนี้คือ
มีเกล็ด
เกล็ดละเอียด
มันแบบ มองแทบไม่เห็นเกล็ดเขาเลย
อ๋อเวลาทำเธอก็ต้องขอดเกล็ดใช่ไหม
ขอดยากนิดนึง
อืม
อ๋อขอดยาก
มันละเอียดมันเล็กๆอ่ะ
แล้วก็จะมีลายพอ
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นปลาสวยงามเขาก็จะเล่นลายกัน
พี่มีลายเยอะสุดกี่จุด
เคยเลี้ยงเยอะกว่านี้ก็มีนะแต่ตัวเนี้ยลายวงกลมเขาพอโตเขาเป็นลักษณะลายใหญ่ๆมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นปลากายเสือดาว
โอ้
เดี๋ยวเรา ดูก่อนว่าปลากาย มีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับในตลาดบ้านเรานะครับสกุล
อืม
ค่ะ
เดียวเขาเราเทียบกันมาเลยเราก็จะอธิบายถึงสายพันธุ์นี้ไปเรื่อยๆ
ได้ค่ะ โอเค
ของเธอน่าจะหมายถึงตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เป็นปลาเฉพาะถิ่นของแม่น้ำโขง
ใช่ใช่
อืม
เขาไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะครับ
อืม
นี่ตัวนี้เลยปลาตองลาย
โอ้ อืมแต่อันนี้ลายเขาจะ
ลายมันเยอะ
ละเอียดมาก
ตัวนี้โตเต็มที่จะขนาดเล็กกว่าตัวนี้
อืม
ไม่เกิน80 เซน
อ๋อ
อันนี้เลือกมาแบบเป็นจุดๆๆมันจะมีแบบเป็นเส้นตรงๆด้วย
มีหลายแบบเหรอคะ อืม
อันนี้ก็เอามาทำอาหารได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้
เป็นปลาเฉพาะถิ่นของ
แม่น้ำโขง
ภาคอีสานเลยใช่แม่น้ำโขงฝั่งลาวนะครับปลาตองก็น่าจะมาจากชื่อตัวนี้นี่แหละเพราะเขาปลาตองลายเห็นความแตกต่างไหมครับ
แต่สีเขาก็ ดูแตกต่างกันเรื่องลวดลายก็แตกต่างกันด้วย
ใช่ก็เลยนิยมมาเป็นปลาสวยงามนะครับคือตัวใหญ่ๆอ่ะเวลาเขาจับได้เขาก็เอาไปทำอาหารตัว
ค่ะ
ค่ะ
เล็กๆก็ส่งตลาดปลาสวยงาม
อืม
อ๋อ
พี่บินเคยเลี้ยงนะ ยุคก่อนเลยนะ
ค่ะ
ไม่มีจุด1จุด2จุด3จุดมีไล่ไปยัน 10 กว่าจุด
ก็คือมีทุกเลข
ใช่เคยเลี้ยง
อืม
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
โอ้ยนั่นนานมากแล้วสมัยหนุ่มๆสมัยหนุ่ม
ตอนนี้แก่แล้ว
สมัยนั้น
ๆยัง
<laughs>
นี่คือ2ชนิดแรกมีเยอะที่สุดในท้องตลาดแล้วปลากายนี่หาได้ทั่วไปมีฟาร์มเพาะเยอะแยะนะครับเพาะเพื่อเป็นอาหารนี่แหละแต่เขาก็จะเอาลูกอะมาแบ่งขายในตลาดปลาสวยงามด้วย
ตัวนี้หางแหว่งด้วย
เออนั่นสิ
ใช่
เขาไปโดนอะไรมาคะ
หางขาด
ปลากายเป็นปลาที่หวงที่เขาเพราะฉะนั้นในตู้เราจำเป็นต้องมีขอนไม้อย่างเงี้ยยังน้อยไปคือลงไปแรกๆอะยังไม่ตีหรอกแต่พอเขาได้ที่แล้วอะ
อืม อ๋อจะเป็นที่ประจำของเขา
ใช่เขาก็จะไล่ตัวอื่นไล่ตัวอื่นเป็นปลาดุนะครับ
อืมรออยู่ อืม
เพราะว่าปลากายเขาจะมีเขี้ยวอยู่การกัดเขาจะเป็นลักษณะเส้นตรงนะครับ
อ่าใช่ใช่
ถ้าคุณเลี้ยงรวมกับปลาอื่นปลาตะเพียนเงี้ยถ้าเป็นรอยเส้นตรงอย่างเงี้ยคือโดนปลากายแล้ว เราปล่อยลงตู้นะครับ2ตัวแรกปลากายกับตองลาย
โอ้โห
สุรินมีความสุขไหม ลงไปอยู่กับปลาแดงนี่ลงตู้แล้ว
ป้าแดง
ปลากายอโลวาน่าไม่ตีกันนะครับ เปียกอะ
เหมือนเล่นสงกรานต์
ถัดจากปลาตองลายก็คือตัวนี้ยักษ์ใหญ่นะครับยักษ์ใหญ่สตือตัวนี้พี่ชอบมากเลยนะสวยงามใช่
นะ อืม เข้าปากไหม
<laughs> บอกแล้วระวังเข้าปากนี่ ปลาสตือนะครับ มีทั่วไปเลย ภาคใต้ด้วยปลากายภาคใต้จะมีน้อยนะครับแต่สตืออยู่ทั่วไปปลากายใหญ่
อืม อืม
เมตรหนึ่งตองลาย80 เซนตัวนี้เมตรครึ่งเลยเมตร50 ใช่อุ้ยตัวใหญ่มากนะ
80 เซน โอ้ โอ้ตัวใหญ่มาก
ใช่เป็นหนึ่งในปลาที่เขาไปเลี้ยงกับพวกไจแอนท์มอนเตอร์
อย่างนี้เนื้อก็เยอะอะดิ
แบบปลาช่อนอเมซอนอะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่ก็เป็นอาหารด้วยเหมือนกันปลาช่อนอเมซอนใหญ่กว่าเยอะมากแต่เลี้ยงด้วยกันได้นะครับ
โอ้
ตลาดปลาสวยงามมีน้อยกว่าตัวเล็กๆเนี่ยหาลำบากเลย
ตัว
ลักษณะของเขาเห็นลวดลายไหม
ลายเขาเหรอคะที่เป็นแบบสีดำ
ไม่ใช่โดนกัด
อ๋อ
จริงๆตัวเขาจะสวยมากนะครับเป็นแบบไม่มีลายเลยและสีจะเป็นเงาเงาเขียวเขียวน้ำเงินน้ำเงินเห็นไหม
อ๋อ เออใช่นะตรงนี้เห็นสีของเขา
ทั้ง3ชนิดดุทั้งหมดนะครับหวงถิ่นทั้งหมดจากประสบการณ์ที่นะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะปล่อยเนี่ยต้องเอาสตือตัวเล็กๆมาปล่อยเดี๋ยวเขาจะโตแซงเองไม่เห็นนะว่ามีคน
อืม
เพาะสตือเพาะปลากายเพาะตองลายแต่ยังไม่เห็นเพาะสตือนะครับตองลายตัวก่อนหน้านี้พี่วินไม่ใช่จุดกลมเลยเส้นตรงหมดเลยแล้วก็ตองลายจากประสบการณ์นะครับผมว่าดุกว่า ปลากาย เจอ
เยอะ
ใน
โอเค น่ารัก
ไอตัวนั้นแม่งฟาดงวงฟาดงา
พอเห็นสังเกตพอเขาลงเขา
มุดเลย
มุดเลยทั้งสองตัวตัวนู้นอันนั้นเริ่มเข้าที่แล้วเขาเริ่มออกแหละหาที่
ปลากายให้กินอาหารนะที่เลี้ยงหลักๆก็เนื้อปลากับกุ้งฝอย
ค่ะ
อ๋อแล้วเขากินอาหารเม็ดไหมคะ
กินนะครับ
อืม
ถ้ายิ่งตัวเล็กๆมาอาหารเม็ดจมก็กิน
อืม
คือกินตลอดแหละทั้งกลางวันกลางคืนแต่พอปิดไฟปุ๊บอะจะชอบออกมาว่าย3ชนิดแล้ว อีก 1ชนิดในสกุลเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะให้ชม
โอเค เอาละ
ตะแดม
อันนี้ซื้อมาใหม่เหรอ
ไม่ใช่อยู่มานานแล้วอันนี้ตัวแสบที่สุดเลยอ่ะ
แสบเลยเหรอ
ปลา สลาด
ปลาสลัด
ปลา
บางคนก็เรียกสลาด
อ๋อ หนูจำได้ละไอ้ตัวเนี้ยนะกัดแพนด้าใช่ไหม
อ๋อ
ใช่คือตอนนั้นพี่วินจะมีปลาตลาดแพนด้าอยู่ขาวตาดำ
ค่ะ อืม
แล้วก็เปลี่ยนสีไปมานะมันคือพาราดอกนั่นแหละคือตัวจะด่างๆนะครับคาดว่ามีตัวเดียวด้วย
อืม
รักมากเลย
ค่ะ
ได้ตัวนี้มานะครับตลาดธรรมดาเลย
ค่ะ
ไปปล่อยปุ๊บ1คืนวันรุ่งขึ้นตัวนั้นเยินเลยอะตัวนี้เล็กกว่าเขาด้วยนะ
ช้ำเลยแบบไม่รอดเลย
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะเอาภาพอินเสิร์ตลงให้ดูโหแบบเสียใจมากเลยหลังจากนั้นก็มาเลี้ยงรวมกับพวกปลากายตัวใหญ่นี่แหละ
อืม
ฆ่าปลากายตัวใหญ่ไปอีกหนึ่งตัว
ตัวแค่นี้นะ
จริง
โอ้โหแสบมาก
เมื่อกี้เราบอกว่าปลาตองลาย80เซนปลากาย1เมตร
ค่ะ ค่ะ
สตือเมตรครึ่ง
ค่ะตัวนี้
ตลาดไม่ถึงฟุต20กว่าเซน
เล็กสุด
เดี๋ยว
ใช่เล็กสุด
เล็กสุดแต่แสบสุดเลย
โอ้ยอย่างนี้มันก็รวมกับพวกข้างในนี้ไม่ได้ดิ
ใช่ชื่อเขาก็ปลาตองด้วยนะเนี่ยแหละที่บ้านเธอเรียกปลาตองปลาตองมาจากตัวนี้เพราะว่าเอาไปทำอาหารเหมือนกัน
ทอดกรอบ ทอดได้ไหมทอดได้ไหม
ยังไง
ได้จัดเลย
จะกันแขนแขน
<laughs> แขน
เราก็เลยต้องแยกตู้เลี้ยงเดี๋ยวตัวนี้เราจะเอาไปใส่ตู้2อยู่กับเสือตอกับ
อ๋อ
อืม
บาติกอโลวาน่า
เขาอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่เราดูลักษณะภายนอกเขานะครับจะเห็นเลยต่างกับตัวนี้ยังไงครับ3ตัวแรกทรงเหมือนกันเดะต่างกันที่ลายกับขนาด
อันนี้หน้า
หน้าไม่เหมือนกัน
หน้าก็ไม่ค่อยเหมือนหน้าไม่เหมือนเลยอันนี้แบบ
ดูนะครับ
มัน
มันทรงอย่างนี้แต่ว่า
ใช่โค้งมน
อืมตัวนี้
3 ตัวแรกหัก
ใช่หน้ามันจะหักนิดนึง
ความเงาเขาก็น้อยกว่า
แต่สีเขาแบบ
ดูเอาเรื่องนะครับ
สีดำ
เอาเรื่องมาก
นี่คือทั้งหมด4สายพันธุ์ในสกุลปลากายบ้านเรานะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเราขอปล่อยสตือก่อน พี่ชอบสตือที่สุดแล้ว
<laughs> โอ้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 
สตือเขาบอกว่าดุนะแต่ว่าพี่พูดเลยสู้สลัดไม่ได้เลย
จริงเหรอ อันนี้
ตัวจิ๋วนี่
แสบ
เขาเรียกสลาดนะสอเสือลอลิงสระอาดอเด็กนะครับตลาด ต่อไปเรามาดูของนอกกันบ้างที่ในตลาดปลาสวยงามเราจะหาได้นะครับตัวนี้มาจาก ทวีปแอฟริกาครับปลาตองลายแอฟริกาครับ
ฮะ
มีแบบโอ้ <laughs> แผงฤทธิ์สักหนึ่งที
นี่ ลักษณะภายนอกเหมือนกันเห็นไหมเป็น
หัวเหมือนปลาช่อนอะ
ครีบ เขาจะติดยาวไปหมดเลยบอกก่อนปลากายครีบเขาอ่ะโครงครีบเขาจะเป็นโครงอ่อนหมดเลยนะครับเป็นครีบอ่อนเห็นไหมตัวนี้ที่สีดำอ่ะ
มองหน้าด้วย
เพราะว่าเราเลี้ยงตู้พื้นดำจริงๆตัวเขาจะมีลายๆนะครับเทียบเลยหน้าเหมือนปลาตลาด
อ๋อ
แต่ยาวกว่า
อันนี้น่ารักมากเลยอะ
ใช่น่ารักนิสัยดีด้วย
อืม
น่ารักตากลมโตตัวนี้กับตัวนี้อันไหนหาซื้อได้ง่ายกว่า
โอ้ยตัวนี้สิ ปลาตลาดมีทั่วไปเลยนะครับกระจายทั่วประเทศไทยเลยที่เธอเรียกปลาตองก็มาจากตัวนี้นี่แหละ
อ๋ออย่างนี้ก็หาง่ายกินได้ง่าย
อืม
ใช่
เลยดิ
ทำไมทอดกระเทียม
ทอดกระเทียมทอดหอมแม่งเล
<laughs>
ย
แล้วปลาตองแอฟริกาเนี่ยความยาวมันประมาณเท่าไหร่คะ
ปลาตองแอฟริกาไม่ใหญ่มากแต่ตัวเขายาวนะครับได้ถึง80เซนเลยใช่ใหญ่กว่าตัวนี้เยอะ
นี้ ตัวนี้จิ๋วไปเลย
นี่แหละสายพันธุ์ปลากรายที่สามารถหาได้ในตลาดปลาสวยงามบ้านเรา ต่อไปเราจะมาดูพวกที่สีพิเศษมอฟที่เขาพัฒนาสายพันธุ์มา
ค่ะ
ให้สมกับเป็นปลาสวยงามนะครับเราขอเก็บปลา
อืม ค่ะ
สองเลยไหมฮะ
ตอง ลายแอฟริกาก่อน เพราะว่า
ตัวนี้น่ารัก
เราจะมีสีพิเศษของปลาตลาดมาให้ดูกัน
เฮ้ยทำไมนิ่งจัง
อ่ะอ่ะ
เออตัวนี้นิ่งมากเลยพี่
นิ่ง
น่ารัก
จริงๆเขามีลายสวยมากๆเลยนะ
อุ้ยน่ารักนะเนี่ย
เฮ้ยน่ารักจัง
นี่ลงตู้ไปแล้วนะครับ
สวย นี่สุรินเป็นคนปล่อย่
ตัวนี้คือนี ปลา
โอ้
ตลาดอาบิโนหรือตลาดเผือกนั่นเองนะครับ
อืม
สวยงาม
สวยมาก
สวยไหม ถึงเขาจะเผือกแต่ก็ยังคงความเงาเอกลักษณ์ของพวกปลากรายไว้ตะแด
นั่นก็คือ
ม
อันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้
แพลตินัม
อืม
ปลากรายแพลตินัมครับ
ปลากายแพลตินัม
ดูหรูหราไฮโซมากตัวนี้
เขาจะ
อันนี้จะเงาเงาปะ
โคตรเงา
โอ้เงามาก
Snake Snake Fish Fish.
งูงูปลาปลา